รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
I wanna do this, I wanna be there, I wanna go around and make my day. 'Cause the world's waiting for me to shake it and do something to keep her beating. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list, or living on your dream, find out all the meaning of life. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list. Please turn on T V and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น สายการบิน swiss Jungfrau Top of Europe การเดินทางครั้งใหม่ของเที่ยวรอบโลก CHECKLIST กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งครับ ในครั้งนี้เราจะพาคุณไปยังดินแดนในฝันของนักเดินทางจากทั่วโลก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเคยไปเยือนดินแดนนี้หนึ่งครั้งนะฮะ และครั้งนี้ผมกลับมา checklist ที่นี่อีกครั้งครับ เป้าหมายของผมนะครับก็คือ Interlaken ครับ เมืองที่โอบล้อมด้วยสี่ขุนเขาและก็สองทะเลสาบครับ การที่เราได้ไปเยือนที่ที่เราเคยไปมาแล้วนะครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราหลงรักที่นั่นแล้วมากกว่านะฮะ และผมนะครับขออาสาทำให้คุณหลงรักที่นี่เหมือนกับผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาติดตามการ checklist ในภูมิภาค Jungfrau กันได้เลยครับ ในเที่ยวรอบโลก checklist ครับ การเดินทางสู่สวิตเซอร์แลนด์ทุกครั้งนะครับผมเลือกใช้บริการของสายการบิน swiss ครับสายการบินแห่งชาติของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะที่ทำให้การเดินทางกว่า สิบ ชั่วโมงของผมนะฮะมีความสุขและก็สะดวกสบายมากๆครับเผลอแป๊บเดียวก็มาถึง swiss แล้วครับมาถึงแล้วเราก็ไม่รอช้าครับมุ่งหน้าสู่ Interlaken ทันทีครับ เช้าวันใหม่ใน Interlaken นะครับฟ้าค่อนข้างปิดครับคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการตามหา checklist มาฝากคุณผู้ชมนะครับ ที่แรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไป checklist กันนะฮะเป็นที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนนะครับและเราก็ต้องนั่งเรือครับจาก Interlaken Ost ครับล่องไปตามทะเลสาบ Brienz ครับที่นั่นมีชื่อว่า Giessbash ครับจะมีความสวยงามยังไงบ้างต้องไปติดตามชมพร้อมกันครับ และที่แรกที่เรามานะครับกับการมาสวิตเซอร์แลนด์ครั้งที่สองของผมนะครับผมติดใจภูมิภาคนี้มากครับภูมิภาค Jungfrau นะฮะที่นี่คือที่แรกที่เราจะพามาคราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้มาเราแค่นั่งเรือผ่านไปนะครับนี่คือ Giessbash ครับเราลงไปดูแล้วกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างเขาบอกว่าเป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะกว่าสองร้อยปีเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาขึ้น funicular ครับซึ่งมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า นะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้คนดึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเป็น mechanic หมดแล้วนะครับไปขึ้นครับโอ้โหคนเต็มเลย ที่นี่คือ Giessbach Hotel นะครับเป็นโรงแรมที่มีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า แล้วครับแล้วก็ในครั้งหนึ่งนะครับก็เคยมีประวัตินะฮะคือมีนักลงทุนนะครับเขาจะมาเทคโอเวอร์โรงแรมนี้แล้วก็ทุบทำใหม่นะครับแต่ชาวบ้านที่นี่เขาไม่ยอมครับก็เลยคงสภาพนี้ไว้นะจนถึงปัจจุบันครับและที่นี่เนี่ยจะเป็นที่นิยมนะครับของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะฮะชาว swiss ที่ต้องการความเงียบสงบนะครับมาชมธรรมชาติเนี่ยเขาจะมาพักที่นี่ครับโรงแรม Giessbash นะฮะ พามาโรงแรมนะครับผมไม่พาเข้าห้องจะอะไรอยู่ครับอ่ะเราเชิญชมห้องกันเลยดีกว่า โอเค let's go ว้าว นี่คือห้องของ Grand Hotel Giessbach ครับ ห้องพักที่ Grand Hotel Giessbach นะครับแม้จะดูเรียบง่ายนะครับแต่บรรยากาศนี่สุดยอดมากๆครับสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบนะฮะเปิดหน้าต่างออกมาครับคุณจะได้เห็นวิวของทะเลสาบ Brienz ที่สวยงามนะครับถือว่าเป็นโรงแรมอีกหนึ่งแห่งนะครับที่เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริงครับ ไม่ไกลกับโรงแรมนะครับจุดต่อมาที่เราพาคุณมา checklist กันนะครับก็คือ Giessbach Fall หรือว่าน้ำตก Giessbach นั่นเองครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงมุมนี้แล้วครับน้ำตก Giessbach นะครับอันนี้เดินมาไม่ไม่ไกลนะครับเราจะสามารถเดินได้หลายขั้นนะไม่ว่าจะเป็นตรงนู้น จะเห็นอยู่หลังน้ำตกเลยนะครับนี่ หรือด้านนี้จะเห็นวิวโรงแรมนะฮะ Grand Hotel ที่เราไปเมื่อสักครู่นี้ ได้หลายมุมมองครับไม่ว่าจะมองขึ้นมองลงได้หมดเลยตรงนี้นะฮะน้ำตก Giessbach Fall ครับที่นี่คุณจะต้องมา checklist นะครับสุดยอดมากๆ
We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น การท่องเที่ยวเมือง Interlaken กลับเข้าสู่เที่ยวรอบโลก checklist ครับ เรากำลังจะออกจาก Giessbash ครับมุ่งหน้าสู่เมือง Brienz ครับ และคราวนี้นะฮะผมโชคดีมากๆครับที่จะได้นั่งเรือกลไฟครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะฮะในการนั่งเรือกลไฟครับซึ่งเรือกลไฟครับก็คือเรือที่ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างความร้อนนะฮะลักษณะจะคล้ายๆกับรถจักรไอน้ำนั่นเองครับและเรือกลไฟลำนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองคลาสครับก็คือ First Class และก็ Second Class นะครับและถ้าคุณมี Swiss Travel Pass สามารถขึ้นได้ฟรีด้วยครับและนี่ก็คือ checklist ของผมครับการนั่งเรือกลไฟในทะเลสาบ Brienz ครับ มาถึง Brienz กันแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูของดีประจำเมืองนี้นะครับนั่นก็คือทะเลสาบ Brienz แห่งนี้ครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดครับที่มีขนาดใหญ่มากๆครับโอบล้อมไปด้วยขุนเขานะครับแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆมากมายครับและของดีของที่นี่ก็คืองานแกะสลักไม้นั่นเองครับซึ่งถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับก็จะมีงานแกะสลักไม้เนี่ยตามจุดต่างๆของเมืองเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับและไหนๆมาเมือง Brienz ทั้งทีครับเราก็พาไปดูงานแกะสลักไม้กันสักหน่อยครับ
อีกหนึ่งของดีของ Brienz นะครับก็คืองานแกะสลักไม้ครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจริงจังมากๆครับเพราะว่าเขาเรียนกันจริงจังแบบสี่ปีเลยนะกว่าจะได้เป็น artist maker นะครับในการแกะสลักไม้เหล่านี้ขึ้นมานะครับและที่นี่เนี่ยเขามีทั้งแบบแกะสลักสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัวหมีนะครับหรือว่าแพะภูเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยแล้วงานแต่ละชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นงานละเอียดมากๆครับ โดยเริ่มต้นนะครับเขาจะใช้ไม้เนื้ออ่อนเนี่ยใส่ไปในเครื่องและแกะหยาบออกมาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาแกะละเอียดอีกทีนะครับเหตุผลที่จะต้องใส่เครื่องไปก่อนเนี่ยเพราะว่าจะไม่ได้ให้งานพวกนี้เนี่ยราคาสูงจนเกินไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมแกะกันนะครับก็คือเรื่องราวของ ศาสนาคริสต์นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของพระเยซูอันนี้ก็เป็นวันที่พระเยซูประสูตินะครับในวันคริสต์มาสนี่แหละแล้วก็ มีกษัตริย์สามองค์นะครับนำทองคำกำยานแล้วก็มดยอบเนี่ยมาถวายพระเยซูนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพระองค์เนี่ยเกิดมาเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์นะครับ ก็จะมีการแกะหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วก็เขาส่งออกครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ ทำงานไม้ในขนาดใหญ่จะเน้นเป็นงาน handmade แล้วก็มีมูลค่าสูงๆมากกว่าครับแล้วก็จะมีเป็นรูปนักกีฬานะครับเป็น portrait นะฮะแกะลงบนไม้แบบนี้ ใครที่ชอบแต่งบ้านด้วยงานไม้นะครับที่นี่นี่น่าจะตอบโจทย์คุณแน่นอนครับกับที่ Brienz นะครับ หลังจากที่ไปดูงานไม้กันแล้วนะเราก็มาที่อีกหนึ่งที่นะครับที่ถือว่าต้องมา checklist กันให้ได้นะครับก็คือถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้มีชื่อว่าบุนกัสเซ่ครับหรือถนนที่โรแมนติกที่สุดนะครับอันนี้เป็นเวลาที่แดดแรงนะครับแต่ถ้ามาตอนที่แบบฟ้าหลัวๆหน่อยนะฮะรับรองว่าถ้ามากับแฟนนี่โรแมนติกแน่นอนนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขานิยมมาฮันนีมูนกันนะครับถ้าคุณมาที่ Brienz มากับแฟนต้องมาถนนเส้นนี้ครับบรุนกัสเซ่ครับสวยงามมากๆครับ
จาก Brienz นะครับเราจับรถไฟครับมุ่งหน้าสู่เมือง Meiringen ครับมีอีกหนึ่งที่นะครับที่เราจะพาคุณไป checklist กันนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับจาก Brienz เราก็มาถึง Meiringen แล้วครับก่อนเราจะพาคุณไป checklist กันนะครับเรามารู้ที่มาของชื่อเมือง Meiringen กันก่อนครับ Meiringen มาจากเมอแรงครับหรือว่าขนมเมอแรงที่ทำจากไข่ขาวผสมน้ำตาลเนี่ยแหละนะฮะซึ่งเป็นของดีของที่นี่ครับเมือง Meiringen ครับและที่เราจะพาคุณมา checklist กันก็คือพิพิธภัณฑ์เชอร์ล็อกโฮมครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่เมือง Meiringen นะครับแล้วก็เรามากันที่ Sherlock Holmes Museum ครับคนที่แต่งเชอร์ล็อกโฮมครับเขามีชื่อว่า
เซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยครับ
ซึ่งเป็นคนอังกฤษนะฮะแล้วก็มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าเก้า นะครับถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะฮะเขียนเชอร์ล็อกโฮมครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ A Study in Scarlet นะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่เรื่อยๆนะครับเขียนเชอร์ล็อกโฮมแล้วก็มาที่นี่เขากะว่าเขียนเยอะแล้วเนี่ยเบื่อนะฮะก็เลยมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เสร็จแล้วเนี่ย พอมาอยู่ปุ๊บเขียนแล้วขายดีครับก็เลยเขียนต่อนะฮะจนไปเสียชีวิตนะครับในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยส์นะครับหลายๆคนสงสัยโคนันมาจากไหนมาจากชื่อคนนี้แหละครับ พิพิธภัณฑ์เชอร์ล็อกโฮมแห่งนี้นะครับเขามีการให้ข้อมูลแบบพิเศษนะครับคือเขาจะมีเครื่องมือแบบนี้นะครับและวิธีการนะฮะสามารถติดไปในนี้ได้นะครับและเราจะได้ยินเสียงในหูครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ เขาก็จะบอกว่าในที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันคืออะไรบ้างอย่างนี้ก็คือภาพถ่ายของ
เซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยครับ
ผู้เขียนเรื่องเชอร์ล็อกโฮมนะฮะ
ในชั้นใต้ดินของพิพิธภัณฑ์เชอร์ล็อกโฮมแห่งนี้นะครับเราก็จะได้พบกับข้าวของเครื่องใช้ของเชอร์ล็อกโฮมครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้างานอดิเรกของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับและที่เด็ดที่สุดนะครับคงจะเป็นการจำลองบรรยากาศของห้องพักของเชอร์ล็อกโฮมห้องเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีถนนเบเกอร์ในกรุงลอนดอนมาไว้ได้อย่างครบถ้วนครับสำหรับใครที่ชอบเชอร์ล็อกโฮมผมว่าที่นี่นะคือสวรรค์ของคุณเลยครับ
และนี่ก็คือแผนที่นะครับที่เข้ามาใน swiss นะครับในตอนต่างๆของเชอร์ล็อกโฮมนะครับไล่ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะฮะสอง สามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาหยุดที่ตอนสุดท้ายที่นี่ครับ Meiringen นะฮะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาไปที่น้ำตกครับแล้วก็เป็นฉากสุดท้ายคือฉากนี้ฮะ สู้กับคนร้ายนะครับแล้วก็ตกน้ำตกลงไปนะครับอันนี้ก็ตอนแรกเนี่ยท่านเซอร์โคนันเนี่ยจะวางไว้ให้เป็นตอนจบที่ลงไปแล้วตายทั้งคู่นะครับแต่พอเขียนเรื่องนี้ออกไปได้รับความนิยมอย่างสูงครับก็เลยเขียนต่อซะเลยนะฮะนี่ครับฉากที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะฮะในเชอร์ล็อกโฮมครับ
Welcome to Thailand, people.
Yeah.
I like to see you in Meiringen, and you will see the beautiful museum, in Sherlock Holmes Museum.
เย้เอาซะหน่อย Look like Sherlock Holmes
Yes. <laughs>
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับคุณป้ามอริสครับคุณป้ามอริสนะครับมาให้เราได้ดูพิพิธภัณฑ์อันสวยงามที่นี่นะครับที่ Meiringen นะฮะ
Yeah.
แล้วก็เดี๋ยวเซ็นสมุดเยี่ยมหน่อยแล้วกันว่า checklist มาเยือนแล้วนะครับมาครับโอเคไซ
Yeah.
เดี๋ยวขอพักเดียวนะครับ เดี๋ยวกลับมา checklist กันต่อ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เรามีเล่นเกมแจกของรางวัลด้วยนะฮะ
We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ร้านจำหน่ายนาฬิกาและของที่ระลึกเคียร์โฮเฟอร์ Global Wi-Fi จาก บี เอส Mobile
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในขบวนรถไฟของ เอส บี บี นะครับเพื่อที่จะไปเมืองสเปียสครับเราออกเดินทางครับจาก Interlaken West นะครับเพื่อที่จะไปสเปียสนะครับซึ่งเป็นรถไฟแบบ First Class ด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยเราต้องไปติดตามกันนะครับว่าสเปียสมีอะไรบ้างในภูมิภาค Jungfrau นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันแต่เขาบอกว่าที่นี่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวตามไป checklist ด้วยกันนะครับ
Ja, ja, wir kommen sowieso runter.
สเปียสเป็นเมืองเล็กที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ Thun ครับ และที่นี่เองนะฮะถือว่าเป็น hub ของการเดินทางเที่ยว swiss โดยรถไฟก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป็นจุดเปลี่ยนขบวนรถไฟที่ประหยัดเวลาที่สุด เมื่อคุณต้องการเดินทางไปยังเบิร์น เซอร์แมท แล้วก็มองเชอร์ครับ
เรามาถึงสเปียสแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวัฒนธรรมของคน swiss นะครับก็คือการแบ่งปันครับ เขาจะมีคำหนึ่งนะครับว่า gratis แปลว่าฟรีนะฮะ alles gratis แปลว่า for free แสดงว่าหนังสือกองนี้นะฮะเราสามารถหยิบไปได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับเรานะครับ หรือว่าถ้าคุณมีหนังสือที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าคิดจะว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ คุณก็สามารถเอามาวางแล้วก็เขียนว่า gratis แบบนี้ได้นะครับ นี่คือการแบ่งปันของคนที่นี่ฮะสวิตเซอร์แลนด์ครับ เอาสักเล่มไหมเนี่ย เดินมาอีกพักหนึ่งครับผมก็มาเจอตู้ตู้หนึ่งนะฮะ ตู้นี้คืออะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับเล่นเกมเลยดีไหมถาม <laughs> จริงๆแล้วนะครับตู้นี้ก็คือตู้รับบริจาคนะครับของที่ใช้แล้วที่เป็นอยู่ในสภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุงเท้าต่างๆนะครับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายของเด็กนะครับได้หมดเลยวิธีการก็คือนำมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็พลิกเข้าไปนะครับแล้วเขาก็จะเอาไปให้กับผู้ยากไร้นะฮะ เพราะที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเขามีต้นทุนเรื่องการกำจัดขยะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเก็บของที่ไม่ใช้แล้วไว้เนี่ยเวลาทิ้งไปเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่บ้านเราก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าเราก็มีคนยากไร้เยอะเหมือนกันนะครับก็มาแบ่งปันกันดีกว่าครับแบบนี้นะฮะ เอาอะไรใส่ไปดีทั้งกระเป๋า <laughs> ไม่ใช่ละไป อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสเปรียสนะครับก็คือปราสาทสเปรียสนั่นเองครับซึ่งตั้งมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสอง และ สิบสาม นะครับเดิมทีเนี่ยจะเป็นหอคอยตรงนี้ครับไว้ป้องกันข้าศึกที่มาบุกนะฮะด้านนี้เนี่ยจะมีเฉพาะหน้าต่างไม่กี่บานนะครับแล้วก็ไม่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับภายหลังเนี่ยเขาก็ขยายส่วนตรงนี้ออกมาครับเป็นส่วนของพระราชวังนะครับซึ่งสามารถอาศัยอยู่ได้นะครับแล้วก็ขยายมาในอีกประมาณสองร้อยปีต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามด้านในแล้วกันนะฮะว่าที่ปราสาทสเปรียสจะมีอะไรบ้างครับไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะพาคุณย้อนเวลากลับไปนะครับที่ปราสาทสเปรียสนะครับเริ่มตั้งแต่ในอดีตนะครับมาเรื่อยๆแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับและนี่คือห้องแรกครับ ว้าว ปราสาทสเปียสแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ สิบสอง นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาสันนิษฐานว่ามีคนอยู่จริงๆครับเพราะว่าเขามีหลักฐานแบบนี้นะฮะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ใส่รองเท้าสำหรับขี่ม้านะครับเข็มขัดต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในเบิร์นนะครับอันนี้คือของจำลองมานะครับห้องนี้นะครับก็จะแสดงเรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยอดีตนะครับซึ่งเนี่ยเป็นห้องนอนของเขานะครับแล้วก็นอนกัน สามสี่ คนในห้องนี้นะครับแล้วก็มีขนสัตว์เนี่ยเพื่อให้ความอบอุ่นนะครับรวมถึงมีที่จุดนะฮะตรงกลางห้องเนี่ยต้มน้ำนะครับเพื่อให้ความอบอุ่นนะฮะ แล้วก็มาด้านนี้ครับเขาจะบอกถึงเรื่องราวของการเป็นอัศวินครับว่าคุณต้องทำยังไงบ้างนะถึงจะได้เป็นอัศวินก็ต้องเริ่มตั้งแต่ เกิดในตระกูลอัศวินนะครับ แล้วก็ต้องฝึกฝนเรื่องราวต่างๆนะครับ แล้วก็มีการดวลนะฮะ อันนี้คือวัฒนธรรมของคนยุโรปนะครับ เขาบอกว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ คนที่มีความสามารถในการรบมากที่สุดเนี่ย ก็จะได้ขึ้นเป็นผู้บังคับบัญชานะฮะ เขาไม่ได้วัดตามอาวุโสนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เนี่ยพอชนะแล้วเนี่ยก็จะต้องเรียนเรื่องราวของการ service หรือว่าการรับใช้ลอร์ดของตัวเองนะครับ เพราะว่าแต่ละแคว้นแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีลอร์ดมีกษัตริย์นะฮะ เราก็ต้องรู้วิธีการที่จะรับใช้กษัตริย์แล้วก็นายของเรานะฮะ ถึงจะได้เป็นอัศวินครับ นี่แหละครับเพลงรักในสมัยนั้นนะครับ อันนี้เป็นการจำลองนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีแค่หลักฐานว่ามีการแต่งเนื้อเพลง มีหลักฐานว่ามีเครื่องดนตรีแบบนี้ แต่ลักษณะของดนตรีเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือการจำลองขึ้นมาใหม่นะครับ ว่าสมัยนั้นเนี่ยเพลงมันน่าจะประมาณนี้นะฮะ เพราะไหมครับ มันเป็นห้องสำหรับเด็กอะครับ ห้องเอ่อเป็นการจำลองห้องสำหรับเด็กนะฮะ ว่าเขาเป็นยังไง ที่นอนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่นอนนะครับ ปูด้วยผ้า และข้างล่างเนี่ยเป็นฟางนะครับ เวลานอนไปเนี่ยก็จะได้สัมผัสถึงกลิ่นของธรรมชาติด้วยนะครับ ชักเริ่มง่วงแล้วฮะ ถ้าหลับไปนี่เขาจะทิ้งผมไหมเนี่ย และนี่ก็คือทักษะหนึ่งนะครับของคนที่จะเป็นอัศวินครับ เรามาเล่นเกมกับกับคุณไกด์ของเรานะฮะ Pig
That's a pig, yes, that's <laughs>
อ่าถูกด้วย This is a duck.
Yes, a bird, sort of a uh, um,
A kind of bird and duck
uh, yeah, no, that you're right.
duck
Duck, duck, duck.
duck โอเค
You're right. Yeah.
นี่แหละครับคือทักษะของคนที่จะเป็นอัศวินฮะต้องอ่านรอยเท้าสัตว์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับลองมาดูฮะที่นี่ก็มีให้ชมเหมือนกันครับ ทายแล้วก็เฉลยนะฮะ
การได้มาที่ปราสาทสเปียร์แห่งนี้นะครับเหมือนได้หลุดเข้าไปในยุคกลางเลยครับคุณผู้ชมครับและเป็นที่หนึ่งนะครับที่คุณไม่ควรพลาดที่มา checklist กันนะครับถ้าคุณมาที่สเปียร์ครับ
Hold on.
โอ้ <laughs> ไหนๆมาแล้วครับ ขอลองเป็นอัศวินหน่อยนะฮะ ว่า
And take your.
ว่ามันจะหนักขนาดไหน นี่ <laughs> Yeah, very heavy ก็ถ้ามาที่ปราสาทสเปียร์นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องมาลองครับ ลองใส่ชุดเป็นอัศวินดูนะฮะ นี่ มีโล่นะครับ มีหอก หอกนี้ก็หนักใช้ได้นะครับ โอเค สปาร์ตา
คำถามร่วมสนุกท้ายรายการนะครับ ถามว่าผู้แต่งเรื่องเชอร์ล็อกโฮมคือใคร และเป็นคนชาติใดนะครับ พร้อมระบุของรางวัลที่คุณอยากได้นะฮะ ส่งคำตอบมาทาง Facebook Fanpage เที่ยวรอบโลก CHECKLIST นะครับ ของรางวัลเป็นเข็มกลัดนักสืบ แล้วก็สายวัดนักสืบ จากพิพิธภัณฑ์เชอร์ล็อกโฮมใน Meiringen จำนวน สี่ รางวัลครับ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เที่ยวรอบโลก CHecklist ตอนต่อไปครับ เรายังอยู่กันที่เมือง Interlaken ครับ ดินแดนแห่งสี่ภูเขากับ สอง ทะเลสาบนะครับ ผมจะพาคุณขึ้นภูเขาแล้วล่ะครับ แต่จะเป็นที่ไหนต้องติดตามนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ รายการของเรางด หนึ่ง สัปดาห์ครับ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการตามหา checklist ในแบบของตัวเองนะครับ สวัสดีครับ